สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ตั้งใจจะมาตอบคำถาม ของเพื่อนๆนะครับที่ถามเข้ามาในคอมเมนต์นะครับ ที่ให้แนะนำวิธีการเขียนโปรแกรม เป็นเลขทศนิยมนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทำเป็น ตัวอย่างวิธีการเขียนสั้นๆนะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่าง ส่วน ใครที่จะเขียนในเชิงลึกเป็นฟังก์ชันคณิตศาสตร์อะไรลึกลงลึกรายละเอียดไปก็ สามารถดูควบคู่กับ แมนนวลได้นะครับ เดี๋ยวลองลองดูกันก่อนนะครับว่า วิธีการเขียนเบื้องต้นเขียนยังไงนะครับอันดับแรกนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ จี เอ็กซ์ Work ทู นะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาเสร็จแล้วก็ New Project นะครับจะ ผมจะเขียนเป็นรุ่น เอฟ เอ็กซ์ นะครับ เอฟ เอ็กซ์ ซี พี ยู นะครับแล้วก็ เอาเป็น สามจี ก็ได้นะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ การเขียนทศนิยมนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมเขียนเป็นตัวอย่าง ดูก่อนว่า แล้วก็ค่อยอธิบายทีหลังนะครับ กำหนดกำหนดเอาเลยได้ได้นะครับกำหนดเอาง่ายๆเลย เริ่มต้นเอาเป็น สมมติ x ศูนย์แล้วกัน x ศูนย์ move ค่า เดี๋ยวผมจะเอา เลข สองตัว มีทั้งบวกลบคูณหารนะครับเอาเลขสองตัว เป็นทศนิยม ตัวหนึ่งแล้วก็เป็น จำนวนเต็มตัวหนึ่งนะครับ ตัวแรกจะเอาเป็นเลข เลข ยี่สิบห้าก็แล้วกัน กด เอฟ แปด นะครับ move K ยี่สิบห้า จะไปเก็บไว้ที่ D ศูนย์ ผมจะเอาเลข ยี่สิบห้า กับเลข สิบจุดห้า นะครับ ทีนี้ x หนึ่ง บรรทัดที่สองนะครับ x หนึ่ง ที่เขียน x นี่คือเอาไว้แค่ simulate เฉยๆนะครับ เอาไว้เป็นตัวอย่างสาธิตเฉยๆนะครับ ถ้า ถ้าเราใช้เป็นตัวเลขทศนิยมนะครับ เราจะ move เราก็จะต้องใช้เป็นคนละคำนะครับ ตัวนี้มันจะเป็น move mov นะครับ move จำนวนเต็ม แต่ถ้าเป็นทศนิยมมันจะเป็น d เดี๋ยวลองคีย์ดูก่อนนะครับ ผมจำไม่ได้ de move de move นะครับ เนี่ย มันจะขึ้นมาให้นะครับ de move ตัวเนี้ย มันจะเป็นการ move ค่าที่เป็นทศนิยมนะครับ จะ move ค่า สิบ จุด เป็น e นะครับ ข้างหน้าเป็น e จะไม่ใช่ k นะครับ e สิบจุดสองห้า ไปเก็บไว้ที่ d เก็บไว้ที่ d สอง เวลาใช้เกี่ยวกับเลขทศนิยมนะครับ ตัวเลขเนี่ยมันจะกินพื้นที่ค่อนข้างเยอะ เวลาเรา เวลาเราใช้ เราจะใช้เป็น ดี ศูนย์ แล้วก็ตัวต่อมาเป็น ดี หนึ่ง อย่างนี้ มันจะไม่พอนะครับ มันจะกินพื้นที่ไปสอง สอง สอง D อะครับ D ดี ศูนย์ แล้วก็ ดี หนึ่ง ส่วน D ต่อมามันก็จะกินพื้นที่ ดี สอง แล้วก็ ดี สาม นะครับ มันถึงจะจะเพียงพอต่อจำนวน Data นะครับ แต่ถ้าเป็นเลขจำนวนเต็มธรรมดาอย่าง เค ยี่สิบห้า เนี่ย มันสามารถใช้แค่ ดี ศูนย์ มันก็เพียงพอ แต่ถ้าเป็นทศนิยมเนี่ย มันจะต้องเป็น ดี สอง แล้วก็ ดี สาม เพราะฉะนั้นเวลาเรา move ค่ามาใช้ใน ดี สอง นะครับ ดี สาม เราอย่าเอาไปใช้ทับนะครับ เราต้องไปใช้ ดี สี่ ข้ามไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อมา เราจะเอา ดี ศูนย์ คือสมมุติเรากด เอ็กซ์ ศูนย์ แล้วเรา move เค ยี่สิบห้า นะครับ ตัวเลขคงที่ ยี่สิบห้า move มาอยู่ที่ ดี ศูนย์ ปุ๊บ เราจะเอา ยี่สิบห้า เนี่ยมาทำเป็น ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เปลี่ยนจำนวนเต็มให้เป็นทศนิยมก็คือ เอา เอาเริ่มต้นเป็น เดี๋ยวเอา เอ็ม แปดพัน ไปก่อนนะครับ เอ็ม แปดพัน ก็คือ on ตลอดนะครับ ถ้า PLC run แล้วก็ เอฟ แปด นะครับ คำสั่งต่อมา เอฟ แปด F L T นี่ครับ ขึ้นมาแล้ว F L T นะครับ floating ก็คือทศนิยม เราจะแปลงทศนิยมตัวเลข ดี ศูนย์ นะครับ ก็คือ เค ยี่สิบห้า มันจะไปอยู่ที่ ดี ศูนย์ แล้วก็เอา ดี ศูนย์ มาทำให้เป็น ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ดี ศูนย์ จะถูกไปเก็บไว้ที่ เอาเป็น ดี สิบ แล้วกัน ตัวเลข ยี่สิบห้า ใน ดี ศูนย์ จะถูกแปลงเป็น ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไปเก็บไว้ที่ ดี สิบ แบบนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราเอามาใช้ เราก็จะเอา ถ้าจะเป็นทศนิยมทั้งคู่ก็จะเป็น ดี สอง กับ ดี สิบ นะครับ ดี สอง ก็คือ สิบจุดสองห้า ดี สิบ ก็คือ ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ แต่ถ้าเราเอา ดี ศูนย์ มาใช้ มันก็จะเป็นแค่ ยี่สิบห้า เฉยๆ มันจะไม่เป็น ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ทีนี้ต่อมา เราลองเอาบวกลบคูณหารมาเขียนดูนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมเขียนต่อจากนี้เลยแล้วกันนะครับ ถ้าใครใช้คีย์ลัดก็กดชิปแล้วก็ เอฟ เก้า นะครับ มันก็จะทำเส้นลงมาข้างล่างให้แบบนี้ เขียน อ่า เอฟ แปด นะครับ เอฟ แปด แล้วก็เอาบวกก่อนแล้วกัน บวกก็คือ ถ้าเราเขียนปกตินะครับจำนวนเต็มก็คือ เอ ดี ดี แบบนี้ใช่ไหมครับ เอ ดี ดี แต่ถ้าเราบวกทศนิยมเราก็จะใช้ ดี อี ดี อี เอ ดี ดี อันนี้คือทศนิยมนะครับ พื้นที่น่าจะเป็น สามสิบสอง บิตนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ต้องลองไปเปิดแมนนวลดูนะครับ ที่ผมบอกว่ามันจะใช้พื้นที่กินพื้นที่ D สองตัวนะครับ มันน่าจะประมาณ สามสิบสอง บิตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้คือ D E A D D คือบวก เอา D ศูนย์นะครับ อ่าไม่ใช่สิ เราเปลี่ยนเป็นทศนิยมก็คือ D สิบ เอา D สิบ มาบวกกับ D สอง แล้วก็ผลลัพธ์จะไปอยู่ที่ D D สิบสอง โอเค อันนี้บวก มาลองลบดู กด Shift เอฟ เก้า ทำเส้นนะครับ ทำไว้เยอะๆเลยก็ได้นะครับ Shift เอฟ เก้า แล้วก็ใส่เลขไป แบบนี้ ต่อมาลบนะครับ กด เอฟ แปด เหมือนเดิม ลบก็จะเป็น S U B ใช่ไหมครับ sub นะครับ sub พอเราลบทศนิยมเราก็ต้องเติม D E เข้าไปเป็น D E sub เหมือนเดิมเราจะเอาอะไรลบกับอะไรก็เอา D สิบ ลบ D สอง แล้วกัน D สิบ D สอง ไปเก็บไว้ที่ D ยี่สิบสอง ต่อมาบวกไปแล้วลบไปแล้ว ต่อมาคูณ กด เอฟ แปด ครับ คูณก็เหมือนเดิม D E M U L นะครับ ตัวนี้ โอเค D สิบ D สอง เก็บไว้ที่ D สามสอง อันนี้กำหนดเองเลยนะครับ อันนี้ผมทำให้มันดูง่ายๆเฉยๆนะครับ ต่อไปหาร เอฟ แปด หารคืออะไร div ใช่ไหมครับ div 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 ก็เป็น D E D I V เนี่ย D สิบ D สอง แล้วเก็บไว้ที่ D สิบสอง กด เอฟ สี่ นะครับ เดี๋ยวมันจะลืมแล้วมันจะลบหายไป กด เอฟ สี่ นะครับ compile โปรแกรม ทีนี้เราจะมาลอง simulate ดูนะครับ ก็มาที่ debug แล้วก็ start simulation โอเค ตอนนี้จะเห็นนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้กด เอ็กซ์ ศูนย์ กับ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ตัวเลขมันจะยังไม่มา สังเกตได้ว่าบรรทัดแรกนะครับ บรรทัดแรก เราไม่ได้เขียนในหมวดของทศนิยม เราเขียนเป็นจำนวนเต็ม เค ยี่สิบห้า นะครับ ถ้าเรา move ยี่สิบห้า ก็จะมาอยู่ที่ ดี ศูนย์ ตอนนี้เรายังไม่ move เห็นไหมมันเป็นมันขึ้นเป็นเลขศูนย์นะครับ แต่พอไอ้ ดี สอง เนี่ยมันจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ คือ format รูปแบบฟอร์มของมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ดี ศูนย์ เนี่ยครับ ดี ศูนย์ ตรงเนี้ย ตอนเป็น ดี ศูนย์ เนี่ยยังเป็น เป็นศูนย์อยู่ พอถูกเปลี่ยนเป็นทศนิยมก็คือใช้ฟังก์ชัน เอฟ แอล ที นะครับ floating เปลี่ยน ดี ศูนย์ ก็ ดี ศูนย์ จะกลายเป็นทศนิยมที่โดยเก็บไว้ที่ ดี สิบ นะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองกด เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ กด เอ็กซ์ ศูนย์ ให้ on ก็คือกด shift คลิกตรงนี้นะครับ คลิกที่ เอ็กซ์ ศูนย์ กด shift แล้วก็ enter เอ็กซ์ ศูนย์ on ก็จะ move ค่า ยี่สิบห้า มาไว้ที่ ดี ศูนย์ ดี ศูนย์ เป็น ยี่สิบห้า แต่พอเป็น ดี สิบ จะกลายเป็น ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ แบบนี้พอจะเข้าใจนะครับ ต่อมา เราจะ อันนี้บวกใช่ไหมครับ บวกลบคูณหาร ยี่สิบห้า บวกศูนย์ก็ได้ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ลบศูนย์ก็ได้ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า คูณศูนย์ได้ศูนย์ใช่ไหมครับเนี่ย ตัวนี้ ยี่สิบห้า คูณศูนย์ได้ศูนย์ ยี่สิบห้า หารศูนย์ได้ศูนย์ ต่อมาเราจะ move ค่า สิบจุดสองห้า ไปไว้ที่ ดี สอง ก็กด Shift แล้วก็กด Enter ที่ เอ็กซ์ หนึ่ง อ่า สิบจุดสองห้า ถูกมาเก็บไว้ที่ ดี สอง ลองดูที่บวก ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ บวก สิบจุดสองห้าศูนย์ ก็จะเป็น สามสิบห้าจุดสองห้าศูนย์ นะครับ ต่อไปลบ ยี่สิบห้า ลบ อ่า ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ลบ สิบจุดสองห้าศูนย์ ก็เหลือ สิบสี่จุดเจ็ดห้าศูนย์ ถูกไหมครับ ลอง ลองกดเครื่องคิดเลขตามนะครับว่ามันถูกไหม ต่อไปคูณนะครับ ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ คูณ สิบจุดสองห้าศูนย์ ก็จะได้ สองห้าหกจุดสองห้าศูนย์ ผมไม่กดเครื่องคิดเลขนะครับ ให้พี่น้องกดตามเลยนะครับ แล้วก็หาร ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ หารด้วย สิบจุดสองห้าศูนย์ เท่ากับ สองจุดสี่สามเก้า อันนี้คือเบื้องต้นเลยนะครับ เวลาเราจะใช้เป็นทศนิยมอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราต้องเปลี่ยนฟอร์มมันก่อนนะครับ ตัวไหนที่จะเขียนเราเขียนเป็นสูตรคณิตศาสตร์ขึ้นมาในกระดาษก่อน เพราะว่าเราต้องบางอย่างมันมันไม่สามารถเหมือนทำเหมือนแบบที่เราอยากจะให้มันเป็นสูตรสำเร็จรูปมันทำไม่ได้นะครับ มันต้องสร้างขึ้นมาก่อนสร้าง สร้างไอ้ตัวที่หนึ่งอ่าแปลงตัวที่สอง สร้างสร้างสร้างไว้ก่อน ให้ format มันเหมือนกัน แล้วเราก็ค่อยเอาผลของ format ตัวนั้นมาเข้าสูตรเข้า เข้ารูปแบบที่เราอยากจะได้นะครับ ตัวไหนที่มันไม่เป็นทศนิยมเราก็เอา เอฟ แอล ที มาเปลี่ยน มาเปลี่ยนแล้วก็เอามาเก็บค่าไว้ แล้วก็เอาค่าตัวที่เราเก็บเนี่ยไปใช้นะครับ น่าจะทำได้กันทุกคนนะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจหรือมีคำถามก็ถามใต้คอมเมนต์เลยนะครับ แล้วก็ถ้าผมตอบช้าก็ลองไปอ่านใน manual ดูก่อนนะครับ โหลด manual มาอ่านได้เลยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ ไม่ยากเนาะ หวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะขอจบเพียงเท่านี้ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กดอะไรก็แล้วแต่นะครับ กดไปเหอะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ